สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราชาแนลนะคะ บ่องเก่าพี่น้องอยู่บ่องเก่า บ่ได้ไปทางไหนเพียงแต่ว่าบ่มีแบ้ <laughs> หนาวหนาว มาเด้อมาผิงไฟนำกัน ตั้งไฟว่าสิจี่ข้าว จี่ข้าวกับหมกปลาแดก ปลาแดกปลาขาวซอย อากาศหนาวหนาวหนึ่งองศาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นข้อยสิจังตาย ที่นอนก็บ่ได้ช่วยหยัง ที่นอนไฟฟ้าก็ได้ มือเย็นคือเก่า หูเย็นคือเก่า เลยอดบ่ได้ลุกออกมาดังฟืนดังไฟผิงดีกว่าข้อยว่า โอ้ย คือเก่าอยู่หม้องเก่าคือเก่า พู้นล่ะวันอาทิตย์ว่าสิเข้าไปในเมืองเดี๋ยวสิถ่ายในเมืองให้เบิ่ง อืม อีกจักหน่อยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เดือนเก้าเดือนสิบพู้นล่ะ มันสิเป็นตาเบิ่งกว่านี้อยู่ มันสิมีหม้องงามๆให้เบิ่งแหน่แหมเฮ้ย ให้พี่น้องอดเอาก่อนเด้อ ตอนนี้ก็เบิ่งหม้องนี้ไปก่อนเมาะๆแมะๆ โอ้ย ลมมาแต่ละบาด เขาก็เริ่มไถ ไถฟาร์มไถหยังกันแล้วค่ะ ลง อั่น เริ่ม เริ่มไถเริ่มหยังแล้วสิหว่านพืช ฝนตกอีกรอบหนึ่งบ่เขาหว่านพืช มันก็เริ่มไถแล้วเห็นบ่ เดินพู้น เดินข้อยนี่ ไถแล้วนี่ ไถเสร็จแล้วยังแต่ท่าลงพืช ปลูกหญ้าคือเก่า โซนของข้อยสิปลูกแต่หญ้าให้งัวให้ ให้งัวให้แบ้ แต่ว่าโซนทางพู้นเขาสิปลูกแคโนลาดอกไม้สีเหลืองเหลืองน่ะจ้ะ แคโนลาที่ว่าเอาดอกไป อั่น เฮ็ดน้ำมันน่ะนะ เฮ็ดน้ำมันพืช โซนทางพู้น เขาสิปลูกแคโนลาดอกไม้สีเหลืองเหลืองไว้ทำน้ำมันพืช หม้องนี้ก็เอาไว้เลี้ยงแบ้ นี่ค่ะ ข้อยก็ลงคลิปสั้นสั้นล่ะ พอได้ว่ามีคลิปลงในใน YouTube พอได้ว่า อั่น เขาบ่ต้องส่ง อั่น ข้อความถามหาดู๋ว่าเหี่ยไปไส เงินปันผลก็บ่หวังดอกค่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดคลิปยาวยาวคือเขาน่ะบ่ได้แหม เพราะว่าบ่มี Wi-Fi เดะอยู่เรือนนี่ใช้เน็ตโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว นะ แต่ถ้าพ้อหม้องแปลกๆสิพยายามลงอัดคลิปไว้อัดวิดีโอไว้แล้วก็สิลงให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ว่าสิไปตกปลายามกุ้งก็โอ้ยหนาวโพดพี่น้องเอ้ย หนาวแรงอีหลีใดบ่แม่นของขี้ๆใด ฟืนก็ใกล้สิหมดแล้ว สิได้เลิกไปหาฟืนแล้วข้อยก็ได้ กอตะไคร้ เตาอั้งโล่ ฟืนมื้อนี้ก็สิจี่เขาแหละ ปาดลมมาตลอด ไฟไฟ ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า